สู้สู้
โอ้โห ลองไว้ยังอ่ะ ใส่ถังน้ำมันด้วย <coughs> เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่อง สวยเลย เอา ใส่กอง
น้ำมันนิดเดียว
ดักน้ำแล้วนะครับ
น้ำมันนิดเดียวเลย น้ำมันบกพ่อ
น้ำมันมืด <laughs>
เจอนิดเดียวรถถังใหญ่ ก็เป็นอย่าง
เอาบอกเข้าใจตอนนี้กำลังทำขาอยู่นะครับ
พี่พาดูดิ
<coughs> พี่โด <coughs> พี่โดไปไหน <coughs> งานละ นี่จะเป็นขาจับถังน้ำมันเลด มีอันเดียวเอ้ยสองอันในไทยนะครับ
เอานี้ก็ เนี่ย ตัดอันนี้ก็ จึ๊บจึ๊บ
ลายอย่างสว่างอะ
เดี๋ยวได้ ตัดได้หน่อย
แจ๋ว หล่อๆเลยครับใส่ถังไป สวยงาม ตามท้องเรื่อง ฝั่งนี้ก็จะใส่ท่อนะครับ
โอ้
<coughs>
ทางนี้มันขาดเรื่องกันเรื่องอะไร
ฝั่งนี้ใส่ท่ออะไรนะครับ
ทางนี้ขาดเรื่องอะไรนะเนี่ยน้าน้าใส่ตะขาดตะขาดถังน้ำมันเองปิดจุนเนี่ย
<laughs>
หนาขนาดนี้
โลก
ลองมาตัดคอก่อนเนี่ยเอ้ยลองดิลองตีก่อนดิ ตีก่อนดิ
เออ
พ่อดูว่าหนาขนาดไหนนี่
<laughs>
พ่อไอ้นี่
ต้องใส่ยางไหมใส่แล้วเนาะ
ยางอย่างนี้ใส่ยางนี่ ยางอัดไปงั้นบุบ
งอยาก
แข็ง ได้ ได้
อ่ะอีกตัวหนึ่ง
ไม่เหลือหรอเชื่อมไม่เชื่อมไม่ได้หรอกไม่ไม่เชื่อมเด้อเลิกคือลูกคุยกันเลยเรื่องเชื่อมอ่ะ
ไอ้อีกตัวหนึ่ง ได้กันไหม
เจ็บตา
ได้นะ
โอ้ร้อนหวานเลยเว้ยเดี๋ยวดัดก่อนนะ
อู้สีใหม่เลย
ไม่ตัวลองดูอ่ะไม่จิ้มเหมือนกอยแล้วทีเลย
<laughs> ดูครับพี่อันก็จะเชื่อม <coughs> เชื่อมเอออะไรนะ เชื่อมอาร์กอนบ่ อันนี้มันต้องเชื่อมอาร์กอนบ่
เชื่อมไหม
ออกแบบโดยช่างเลิศ ขาจับน้ำมัน
อย่างแข็งเลยว่ะ อย่างแข็งเลย
ขาน้ำมันเลดครับ
ไม่ยาวกันข้างหนึ่งวะ ฮะ
ฮะ
ตัดผิดอันนี้มาเนี่ย อันนี้ตัดหลังนะนี่ ยาวกันหน่อยหนึ่งนะนี่
ถูกไหม
ยาวอันนี้ยาวตัดหลังเนี่ยยาว มันแปดสิบไปยาวอะไรวะแม่นบ่ตัดไม้บ่รู้
อืม วัดให้แปดสิบเลย
ใช่บ่วัดเองตัว นี่เกินเนี่ยเกินหน่อยนึง
<laughs>
เอาเมจิกนะจ๊ะเดี๋ยวจัดไปเดี๋ยว
จัดไป
อันนี้ตัดมาเดี๋ยวนะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอา
อันนี้พอ คิดไว้
สองอัน
ฮะ
สองอัน
ฮะ
อ่ะอ่ะทีนี้
คันแดงอ่ะคันชมพูเออนะฮะดูตัว
อ่ะอันนี้อ่ะ
ดูตอนแรกที่ใครมัดบัน
เดี๋ยวเอานี้ก่อนเอานี้
โคนกินเอา นนมันอยู่เดี๋ยวพ่อว่าแอบดูรถน้ำมันไปไหนอีก
<laughs> ดูมันใส่กันนี่
ก็เท่ากันแล้วอ้าวเท่ากันแล้ว ขี่เลย
เท่าแล้ว รับประกันกี่ปีครับ
อันนี้เชื่อมเลยเอาลวดเลสเชื่อมเลย ลวดเลสมีตัว ลวดเชื่อมธรรมดาเอา
เชื่อไม่เป็น
เชื่อมเป็นแบบนี้
เอาตัดไป
เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมเชื่อมเองเชื่อได้เชื่อมเชื่อมมาจะเราใส่นี่หน่อย
อะไร
มันจะได้ไม่
ทางลมอ่ะ พัดลมนะ แล้วทำลมก่อนเลยเอง
มาดูว่าจะออกมาเป็นรูปร่างไงครับขาจับถังน้ำมัน ทั้งชน มีแต่งานนอกเลยนะ สวยจริงๆเลย เงามากเลยครับ อย่างนี้ต้องล้างทุกวัน <laughs> ถ้าไม่ล้างนี่ เดี๋ยวมันจะ สีมันจะหมองครับสีมันจะโลกถ้าไม่ล้างถ้าดินมันเกาะเยอะ
ไม่ได้หรอกรู้อะไรเก็บกาวที่ไม่ได้มามึงตามที่สองวันโอ้โหรอแล้วตายเก็บกาวมึงตายไม่ขึ้นปวดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่
นำเลย สุดล้อ
นะ
เออ
นี่ ร้อน
อ๋ออ๋อ
ร้อนนี่
เรา
เมื่อวานยังจับไม่เลยไม่เป็นไรหรอกแค่นี้
<laughs> แค่นี้จิ๊บจิ๊บ อ๋อ
เข้าไหมนี่แค่นี้ ใส่อุลตร้าแมน
กดเอาเนอะ
เอาก็ เกินตุ๊กเพลพี่
ยี่แต่มาที่เจ็บเลยดิ
กลับด่านใช่ไหม
มาจับไปครับ
ครับ
งานในเตอร์เมื่อกี้
ฮะ
เตอร์เมื่อกี้
อยู่ ลำดวนเซ็นเตอร์
<laughs>
แบบมาเฮ้ย แล้ว ไหนกันเตอร์
เขาทุกไปตรอยนึงลึกนึง
ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
ทุก
เจตจะโอนเป็นโร
เขาก็ทุกวันวิตรอยนมันจะมันยุตนาปนาก็กัดใส่ถังไง น้องท่อน้องท่องนบ่
เดี๋ยวเราไปลองดู <coughs>
ใครวะ
ช่างสี
ไม่ใคร
ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคครับได้อยู่ครับ ได้ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับไป
ปักอุตราไวเลสเนี่ย
เรียบร้อย
เออ